สวัสดีครับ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 สำหรับทุกคนทุกท่านที่กำลังแล่ไล่สดในรายการเล่าแลถิพญานัทมาแล้วกันโอ้พญานัทอ๋อ นะครับมาแล้วกันนะครับน้องนัทน้องนัท ไอ้ยะไม่รู้ปว่าคนตอนที่เลยกับคนอื่นไม่แจกเคยแวะมานี่พอเมียมามาแลกกว้าวอยู่กันนู่นนะก็นะ <laughs> สวัสดีน้องนัทนะครับนี่ถือว่าเป็นน้องที่น่ารักนะครับอยู่กันมาเล็กจะไม่เล็กเอียดเอียดกัน อ่าเห็นการเจริญเติบโตของน้องตอนตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีใจกับน้องที่ประสบความสำเร็จเป็นเน็ตไอดอลนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากๆนะครับเข้ากันมาแล้วนะครับรบกวนสักนิดนึงอ่านะครับติ้มไปตีเจสักตี้นะครับกดไลค์กดหัวใจให้กับผมมั่งนะครับหรือว่าก็ต้องการเป็นผู้สนับสนุนรายการก็ยินดีกับผมนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้แต่ละเดือนนี่ก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับขึ้นเลขบัญชีที่ครับแอดมินขึ้นไอทีที่เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ เออเดี๋ยวพิมพ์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 ปอมเป้ดิเออใครอยากสนับสนุนรายการเดี๋ยวผมพิมพ์ปอมเป้ไว้ให้ว่า ใครอยากสนับสนุนรายการคนสิบบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นขึ้นไอ้ ไอ้เลขปอมเป้ไว้ให้แป๊บแป๊บนึงกับจะพิมพ์ก่อนต้องตามตี คือขึ้นไว้ให้ถ้าคิดว่าขึ้นไว้ให้ถ้าคิดแล้วกันนะครับใครอยากสนับสนุนรายการอ่าเนี่ยนี่ครับมาโอเคนะครับ ใครอยากสนับสนุนรายการนะครับอ่าโอน มาพร้อมพี่คุณห้าบาทสิบบาทก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นน้ำใจจากทุกคนนะครับรายการจะได้เดินไปต่อได้นะครับนะได้ไม่ได้พอได้ลุดกากไว้จะกีดนะหนุ่ย <laughs> เลิกไว้ในรายการแต่ไม่รู้กี่ดวงอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับใครอยากจะสนับสนุนนะครับนะโอนแล้วก็ ส่งสลิปมาในคอมเมนต์ในเนยก็ได้นะครับเพื่อให้รู้ว่าเออฐานเป็นผู้โอนมาให้ผมเลยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้านะครับเพื่อตันนึงตันใดโอนมาจริงนะครับผมกับพร้อมรับจริงนะครับไม่ใช่แรงเล่น <laughs> อ่ะตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเบนเราอยู่ในรายการเป็นทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้น้องเบนจ้างผมไม่ไอ้เต็ดก่อน <laughs> ก็ขึ้นหน้ากลอง นะครับเออหัวใจไร้รัวรัวตอนรับน้องเบนจริยาสัก คนละดวงช่องดวงครับอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อตอนตอนมุ่นกลองปันนู
เอามามุ่นมุ่นรองไม่ตู้คนหนึ่งเรา <laughs> เออเกมหยุดตาหน้ามาวุ่นกรองไม่ตุกอยู่กัน
เออ
นะสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับสำหรับเบนจริยานะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าแฟนๆไล่คนมาคุยอยู่นานมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละก็มาคุย
ใช
เราไม่เราไม่ได้เลยนะครับนะอย่างที่บอกไปแล้วเหตุการณ์มันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาก็เลยไม่ได้มาเลยช่วยจังโยอีไตนี่กับเมียเองกับยานัด
่
นะครับเอาให้แนะนำตัวเป็นทางการเลยทักทายแฟนครับนี่มีโทรศัพท์อีกเครื่องไหมตอนนี้
มีค่ะมีเนี่ยเอาไว้อ่านเมน
เอออยาก เอออยากให้เห็นเม่นแต่เดี๋ยวได้ทักทายนู้ เอฟ ซี ผีเบนไล่คนมาหนังค่อยกันอยู่นะครับน้องน่ารักจังเลยค่ะเห็นไหมนู้เห็นมาเยอะเลยเออทักทาย
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมา
อ่าเป็นก่อนอ่านเม่นเดี๋ยวให้อ่านเม่นตะกิดอืม
เดี๋ยว อ๋ออ่านเมนก่อนโอเค
เอออ่านเม่นตะกิด
สวัสดีค่ะสวัสดีอ่าพี่โจ๊กวงเปิดด้วยนะคะสวัสดีปยานาถ อ้าวมาแต่ไรไม่รู้ เดี๋ยวอ่าปีก้นปีกันกัน
เออ
อะไรอะพี่ ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ก็ได้กันแล้วเนี่ย
เออ
อ่ากพี่กันพรนะคะพี่นะคะพี่กันพรบอกว่าน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ
กันนพร อ่า อ่า อืม
น้องเบนต้องก็ควักเนื้อควักตัวไว้กับแฟนๆรายการพี่อ้นด้วยนะคะจริงๆแล้วก็เอ่อก็เป็นลูกหลานคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโปยาตายายพี่น้องอะไรก็เป็นคนใต้ต่างโคตรตระกูลเลยนะคะเป็นเองเป็นเด็กจังหวัดพัทลุงนะคะแล้วก็
อ่า
อ่าตอนนี้ก็อายุยี่สิบเก้าปีแล้วนะคะก็เพิ่งออกมัน
นานไหม เออ
บางคน บางคนบอกว่าอ่ากี่ปีหนูว่าจ้ำหนูว่าจ้ำแปดแล้วเรื่องว่าเออเปือนเพิ่งหยิบกาวเลย
เออ ไม่ไม่เขาไม่ใจหวานก็มองว่าหยิบเก้ามันคือก็ตกใจก็บอกเฮ้ยหยิบเก้าเลยทำไมเล่นเหมือนหยิบห้าอยู่เลยอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออ
เดี๋ยวก็แนะนำตัวหลานแล้วก็ก็เชิญน้องเบนนะคะเชิญน้องเบนนะคะก็เป็นนักร้องนะคะในปากใต้ของเรานะคะก็คือยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรโด่งดังอะไรมากมายที่นะแต่ก็มีผลงานไล่ไล่ไล่เอ่อไล่ไล่ผลงานออกมาแล้วก็ข้อฝากเนื้อฝากตัวนะเป็นโลกเป็นล้านเป็นปีเป็นน้องกับแฟนๆรายการเอ่อลาวเลตี้ก้องพิอนด้วยละกันนะคะน้องเบนเองก็เป็นเด็กจังหวัดพัทลุงนะคะบ้านอยู่อำเภอปาพยอมนะคะก็เป็นเด็กใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะก็ข้อควักเนื้อควักตัวไปด้วยละกันค่ะ
อ่า อ่าเนี่ยเออถึงไม่ใจว่าตั้นต้มตัวว่าเออไม่ดังแต่ด้วยที่มึกดังอยู่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนัดนี่จะดังมาก พญานัดว่าดังอู้จีไหมกันว่า เออแล้วที่มาที่ไปของเบนจกิจนะให้รู้จักที่มาที่ไปของเบนจกิจนะครับเพราะว่าหลายคนตอนนี้อาจจะติดตามโดยเฉพาะผลงานไม่ตอนนี้กำลังมาแรงมากนั่นคือเพลงอยากโดน
ค่ะผลงานเพลงอยากโดนนะคะเพิ่งเพิ่งออกไปประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะเอ่อเป็น
อ่า อ่า
เป็นก็พอใจกับยอดวิวมากๆเลยพี่อ้นเพราะว่า
เออ
มันเป็นมันเป็นช่องไม่ของเบนนั้นตึงที่แหละก่อนเอ่อก่อนที่เบนจะทำช่องตัวเองเบนอยู่ค่ายเพลงค่ะค่ายต้นกาคนเพลงกาให้โอกาสมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเป็นนักร้องเลยตั้งแต่เพลงซิงเกิลแรกก็ปีเขาหู้เลยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับนวัดชายคาเกียงดาวสุราษฎร์ธานีด้วยที่
อืม อืม ฮะ
ให้ความรักความเมตตาของเบนจริยามาตลอดนะคะแล้วก็หลายๆซิงเกิลที่ปล่อยในในค่ายเพลงนะคะก็
ฮะ
เอ่อก็ยังอยู่ใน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 ค่ายนะคะแต่ว่าน้องเบนออกมาทำซิงเกิลใหม่ล่าสุดรอบเนี้ยชื่อเพลงผลงานเพลงใหม่เนี่ยชื่อเพลงอยากโดนนี่คือจะเปิดเป็นจองกล้องตัวเองคือห้ารายได้เสริมอีกทางหนึ่งให้กับตัวเองนะก็เอ่อเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยคือคือสำหรับคนอื่นมันอาจจะน้อยแต่ว่าสำหรับเบนนั่นคือมันมากที่สุดก็ก็เบนแล้วนะคะตอนนี้ก็ขอฝากไว้กับทุกคนด้วยแต่ว่ายังไม่เคยฟังหรือว่าไม่รู้จักเบนที่ก็เอ่อสามารถเข้าไปเปิดแล่ได้นะคะกับผลงานเพลงอยากโดนศิลปินเบนจริยานะคะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ
อืม อืม อ่า อ่าแรงว่าตอนนี้ไม่ว่าจะอ่าเป็นการ cover การเต้นเพลงนะเพิ่งตัดสินไปใช่ไหมล่าสุดใช่ไหม
ค่ะ เพิ่งตัดสินไปค่ะเพิ่งตัดสินไปนะคะเพราะว่าเพลงเพลงนี้อันที่ว่าเอ่อคนได้ได้ได้ชอบมันเหมือนแบบว่าได้กลิ่นอายความความเป็นลูกทุ่งหมาหมาลาวซึ่งมันมันให้ไปนานแล้วได้ไปเนี่ยพี่ออนที่ว่าได้รับการชื่นชมจากจากนักร้องผู้ใหญ่หลายๆท่านอย่างเช่นวันเนี้ยป้าเอกชัยศรีวิชัยเบนไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าเออแกจะแลแกจะมองเห็นเราไม่ได้ปะเนี่ยคือแบบ
อ่า เออเออเออใช่ใช่ อ่า อ่า
นักร้องมันไม่ได้มีแต่เรามันมีมากติร้องเพลงมันมีมากซึ่งในเนี่ยวันเนี้ยแกได้มาเห็นเพลงที่ว่าเป็น
มันมันมัน
เพลงที่ว่าเป็นเอ่อทำไปไหมและเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วก็ได้ชื่นชมมานั่นคือแบบ จำได้ปีกหนึ่งหนึ่งความฝันเลยคือแบบว่าได้ได้ได้ฟังเพลงหนุ่ยคือชื่อน้องเบนจริยาคือปั้นในสายตาแกเลยว่า
อ่า เออ ได้ได้ผ่านสายตากันแล้วอ่าอ่า
มันได้ป้านสายตาแกแล้วคือแบบมันเป็นความกว้านสูงสุดเลยเพราะว่าตัวเป็นเองไม่เคยมีเส้นสายที่จะเข้าถึงกับเอ่อกับปายกระใจเลยนะคะไม่มีเส้นสายเลยยะยะชอบแล้วก็เป็นนักร้องในดวงใจคือสมัยก่อนนั้นก็ว่าร้องเพลงตอนที่ว่าร้องเพลงมีงานมีการได้ตามบ้านได้ปะเนี่ย
อืม อืม
ก็ก็จะแบบว่าเมื่อนายไอเป็นขึ้นร้องเพลงก็จะบอกว่าไอ้ผู้ใหญ่ป้าไปคว้ากะเวกะใจที่ไอ้นายเอ่อนายกโน่นนายกนี่เออไรแม่ป้าลูกล้านไปคว้ากะเวกะใจอะไรไปเดี๋ยวนะร้องเพลงดีอะไรไปเนี่ยสมัยก่อนบ้านเราก็ขี้ปนันแต่ว่าใกล้ร้องดีลูกล้านใกล้ร้องดีก็จะว่าไอ้ป้าไปคว้ากะเวกะใจแต่ว่าบ้านเราก็ว่าไม่เจนใจเปียเนอร์คือไม่เคยไม่
เออ มันมันมัน อ่า อ่า
ไม่ก้าวไม่ตึงเลยได้เป็นนั่นแหละคือที่นี่
อ่า
มามาซิงเกิลล่าสุดเนี่ยที่ว่าแกได้แกได้เห็นเพลงเบ่งก้องเบนจริยาได้ปะเนี่ยคือแบบโอ้ได้ผ่านสายตาแกแล้วแกได้ได้เข้าไปในหูแกแล้วก็ว่านักร้องเบนจริยาได้ปะเนี่ยคือแต่วันคือแบบดีใจมากๆวันนี้คือแบบว่าหนังตุงหัวตีนเลย
อ่า <laughs> เออแต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมจริงๆนะเพราะว่าคนนึงที่ว่ารู้สึกว่าเพลงนี้มันมันได้กินไหนลูกทุ่งเต็มร้อยนะเพราะว่าลูกทุ่งแบบนี้มันมันชูดไปเลยจริงอะไรโดยการไล่การใส่ไล่ดนตรีอืมนี่นี่
ใช่ค่ะ การใส่เครื่องเครื่องเป่าจริงๆเลยนะอันนี้ใส่เครื่องเป่าจริงๆเลย
เออ นี่ไล่ไล่ไล่ดนตรีแบบนี้คือคือน้อยเลยนะอืม
อาจารย์ที่เขียนเพลงนี้คืออาจารย์กัวละดินนะคะการเขียนส่งมาส่งมาหลายๆเพลงเบนก็เลือกเพลงนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันก้าวปากเรามันคือแบบเมื่อสมัยตอนที่แบบว่าเราประกวดร้องเพลงโรงเรียนแหละก่อนเลยอ่ะมันมันย้อนไปแบบสมัย
อืม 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 อืมอืม
โอ้ต้องเป็นดาวมาเออดวงจันทร์ส่วนนี่ต้องเป็นเออ
อ่า ใช่ใช่
แม่งปอจนตีชาต้องเป็นพ้นธนาทุนต้นเด็กชายดนตรีเครื่องเป่านักๆปะเนี่ยอะไรปะเนี่ยตื้อนี่เป็นก็บอกว่า
ใช่ นั่นมัน
เป็นก็บอกว่าเออมันมันก็หายไปนานแล้วตื้อส่วนตัวเป็นหนีกัน เบนก็ชอบตั้งแต่นี้เบนก็เลยตัดสินใจทำเพราะว่าในโยนคืออินดี้มันจะมาแรงว่าพี่อน
อ่า อ่า
อินดี้มันจะมาแรงว่าตั้งแต่นี้เบนก็เสี่ยงปะนั้นเลยเออไม่ได้เสี่ยงตั้มนะก็เรียกว่าตั้มด้วยความรักและก็ความชอบเพราะว่าเลือด
อืม อ่า
ในหัวใจมันเป็นมันเป็นลูกตุง
เราเราเลือก เลือกแนวทางนี้เอ่อถึงกับตั้งใจกับแนวทางนี้อ่าตามใจไม่ว่ากระแสเพลงไหนมันดีดังหรือว่าแนวไหนดีดังแต่เรา
ใช่ อ่ามันมันมันค่ะ
อืม
ใช่แต่ก็เป็นเตน่าภูมิใจแล้วก็เอ่อดีใจมากๆที่นักร้องหลายๆคนก็จ๊ะอาสยามก็ชื่นชมมานะอันนี้คือแบบเป็น
อ่า
แบบ ดีใจมากจ๊ะอาสยามมาชื่นชมก็คือแบบว่าเพลงสนุกมากอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็มีหลายๆวงวงหมอลำอะไรแบบเนี้ยเอ่อพาเพลงไปเล่นพาไป
อ่า อ่า อ่า
stream อะไรแบบเนี้ยคือขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับเพลงอยากโดนนะคะถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเข้าใจได้ปิดมานี่ไอ้ไอ้ไอ้
นะคะ ใช่ละ
จับประรดมันไม่ใจกล้องเบนจริยานูลิ้วไม้ล่ะเกม
ท่านอาจารยา
คน คนคนโอ้แรงตึงไป
ก็หลักก้นกันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะต้องยอมรับใจนัดตีนะที่มันกว้างได้ปลูเตียวบึ้มบึ้มบึ้มกับ เราก็ได้เร็วกว้างกูวึ้งขึ้นเลยเนี่ย นี่ต้องยอมใจนะ
ไปไปไม่ต้นเรือไปแต่ไล่ฮอตเหลือกันเลย
นะ เดี๋ยวเราเราเราก็ขอเรียกประเด็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนต้องใช้ประเด็นนี้หลายคน
ได้ได้
เออซึ่งมาในรายการวันนี้อ๋อนี่นี่ก็ไหวเห็นปีมาปีเป็น ไก่ก้องไม้วันนี้ไอ้ไอ้วันนี้
ใช่
วันนี้ไก่ก้องไม้วันนี้
วันนี้ค่ะค่ะไล่ไล่ซอดไก่ก้องในในเพจร้านเบนช็อปนี่จะไล่เอ่อหกโมงเย็นค่ะหกโมงเย็น
อื ม
บ่ายสองและหกโมงเย็นนะคะ
อ่า นุบันปลือนุกูนี่ก็แต่รบกันมั่วเลยนุ <laughs> เกมก็ไปหานัดนุบันปลือ
กระทู้ไปโตฮะกันว่าดิ
เออเราเล่าตีมาตีไปเลยเดียวแรงกายนี่เราเล่นถึงเพลงอยากโดนถึงเพลงอยากโดนตอนนี้ อ่าที่ว่ารายการที่ติดต่อมาที่รู้สึกว่า ปีคนนึงก็ยังอึ้งเลยว่าเออเขาติดต่อมาเร็วจังว่ะก็คือซุปเปอร์มัมใช่ไหมได้ข้าวมาซุปเปอร์มัมติดต่อมา
ซุปเปอร์มัมชายค่ะซุปเปอร์มัมแล้วก็รายการ
อ่านี่จะได้เห็นในรายการซุปเปอร์มัม
ไทชัยโยด้วยค่ะ
อ่า อื มได้รายการตอนนี้กำลังติดต่อกันมาเอ่อซึ่งซึ่งลึกลึกปลืออ่าที่ว่าจากเปลี่ยนลุคมาจากแบบใสๆ
โย ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็อยู่ๆมาปันนี้เลยนึกหรือ
เอ่อ ชอบเปียนโดยความชอบเหล็กโก้นั้นเอามันปนี้คือถ้าเมื่อเราโยกายเรามีคนสนับสนุนมีขายสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาค่ะเพลงขายได้เราไม่ต้องออกเลยนะคะเพราะว่าขายเดี๋ยวจะดูแลให้หมดเลยเราถ้าออกตาแต่แรงตาแต่ไปรองอะไรไปเนี่ยค่ะคือก็จะดับไว้ให้หมดแล้ว
อืม อืม อ่า อืม อืม อืมอืม แต่ความสามารถอย่างเดียวอืม
ใช่ค่ะใช้ความสามารถอย่างเดียวแต่ว่าพอพอถึงตอนเนี้ยมัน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 แบบมันได้เวลาที่แบบว่าเออเวนเองก็มีมีเบียร์จากการขายของอะไรแบบเนี้ยเรือเบียร์จากการขายของแล้วก็พอที่จะใช้เบียร์ตัวเองเนี่ยทำทำเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งตามที่ตัวเองชอบอะไรไปเนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะใช้ทุนสูงสักนิดหนึ่งซึ่งดีๆถ้าเกิดว่าห้าคนมาสนับสนุนได้ไปเนี่ยคือหรือว่าจะให้ขายสนับสนุนในช่วงที่ว่ามันแย่กันหมดตอนเนียนก็คือน่าจะอยากอะไรไปเนี่ยความคิดของเบนนะคะแต่ว่าเบนเองก็ขออนุญาตกับ
อืม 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 อืม
เอ่อเจ้าของขายขายที่เบนเคยอยู่คือตอนตอนนั้นเราไม่มีสัญญาอะไรกันนอกจากสัญญาใจแล้วก็
อืม อืม
เอ่อนวัดเองก็ยินดีด้วยกับเบนที่ที่ที่ว่าเบนจะจะทำช่องของตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เพลงเนี้ยมาผมมันเป็นเพลงลูกทุ่งจ๋าเราจะทำให้มันธรรมดาไม่ได้ยันพี่ว่าเราก็ต้องทำให้มันใหญ่เพราะว่าเราเราก็นึกถึงปนูไปแล้วแต่ว่าทำให้มันแบบว่าเป็นเพลงธรรมดามันก็มันก็ได้ก้องเพลงซึ่งทีนี้ก็เลยแบบว่า
อืม อืมอืม อืม
ไหนไอ้ก็ทำแล้วคือ ก็คือเออเอา
เอาไว้นะเออเอาไว้นะ
กันมันก็
อืม
ใช่เจียเจียวไม่หวานเจียดาไม่ได้แล้วเลยเจียเจียวไม่หวานเจียดาไม่ได้
เออเออ
อะไรก็คือแบบว่าพ่อพ่อที่จะ
ด้วยด้วยบุคลิกด้วย character ด้วยนิสัยด้วยบุคลิก character เลยนิสัยที่มันประจวบเหมาะกับเวลาปันนี้อยู่แล้วก็ตอนนี้ถ้าว่าข้าไปเล่นใจเห็นเบนเป็นคนแรงแรงเบนเป็นคนตรงไปตรงมาโป้งป้างปนนันปนนี้คือเราเห็นจากไรซดการใกล้กล้องอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ มัน ใช่ ใช
อ่า
่
อ่าซึ่งก็เลยก็เลยเอาอุปนิสัยตัวเองนั้นมาถึงอยากใส่ในเพลงนี้เผื่อให้ได้เป็น
ค่ะ
character ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ามันมันคนจะจำแต่ก็ก็หลุดก็ได้รับการตอบรับเป็นตอบรับกลับมาดีดีเหมือนกันค่ะดีเหมือนกันก็ได้มีแบบว่ามีตัวตนที่ชัดเจนขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ก็ไต่ไปเรื่อยๆเอ่อรายการซุปเปอร์ซุปเปอร์มัมที่ติดต่อมาก็เพราะว่าเราเอ่อเราได้ทำเอาลูกทุ่งยุคเก่ามาทำไว้นั่นแหละความอลังการแบบเนี้ยคือเขาไม่ได้เล่นานแล้วเลยแบบเนี้ยค่ะคือทีนี้ก็บวกกับว่าเรนอย่างอายุยี่สิบเก้าปีอยู่เลยได้ปะเนี่ยก็เลยอยากจะสัมผัสเลยว่าใจ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ใจถึงเอ่อ กิตติจะทำเพลงลูกตุงปนีเลยสมัยก่อนก็ต้องเลยอาป่าพรได้ปะนั่นแหละ
อ่า อ่าใช่
อ่าสมัยก่อนก็จะต้องเลยอาป่าพร
ใช่ตรงตรงตรงอะไรอะไรนี่ตรงอาปะป้นอะไรนะ
ใช่ใช่
เออในพอคุณปีชาแต่เด็กเออ
อ่ามัน
แต่ว่าก็พลิกลุกเลยนะพลิกลุกเลยแต่กล้าไปเล่ต้าใครกล้าไปเล่ใครยังจำเพลง อ่าปีกาวูได้มั้งไหมไม่รู้เคยเคยเคยเล่มั้งไหมตอนที่เนี่ยอยู่ในไร่เคยเคยเล่กี่คนแหละเพลงปีกาวูจะเห็นเป็นคนละลุกกันเลยอ่ะเคยเคยมีอะไรเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ตัวเองแบบต้องเฮ้ยกูต้องเปลี่ยนลุกว่ะเฮ้ยกูต้องทำไอ้นั่นว่ะกูทำไอ้นี่ว่ะ ทำหน้าทำตาได้ไหมเพิ่มเติมไหมได้ไหมเนี่ยอืม
อืม
มันมัน
ทำหน้านี่ทำหน้านี่ <laughs> ทำหน้านี่คือตอน
ลาวคนอ่ะเดียวอย่าอ้วนเดียว
ตำนานคือไม่มีอะไร ดนใจเลยตำนานนี่คือต้องตำไม่ตำไม่ได้ค่ะว่าไม่ตำไม่ได้ล่ะตำนานนี่ต้องตำ ค่ะคือ
นึกว่าเคยมีเคยมีผมไม่เลยอยู่ในใจมากไหมก็ว่าได้ปะเนี่ยมีแรงบันดาลใจได้ที่ว่าเออกูต้องฮึดสู้มัดเอออีกเป็นลุกอีกลุกหนึ่งอะไรปะเนี่ย
ก็มีค่ะมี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 ไอดอลมีอะไรเป็นกล้องเรามีกล้องตัวเองเราก็มีเออได้มาแรงร้อน
อ๋อ อืม